ข้อความจากทีมงานนะคะ ข้อความนี้คุณผู้ชมคะบอกว่าพี่น้องประชาชนที่เคารพด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานอภัยโทษจำคุกแก่ผมคงเหลือเวลา1 ปี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่าหาที่สุดไม่ได้ ต่อตัวผมและครอบครัว ผมน้อมรับและพร้อมเข้าสู่กระบวนการตามคำพิพากษาวันนี้ ตลอดระยะเวลาการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2549 ผมพยายามผลักดันทุกนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน เปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองของประเทศไทย ให้พรรคการเมืองแข่งขันกันด้วยนโยบาย สร้างประชาธิปไตยที่กินได้จากผลงานของรัฐบาลที่ทำได้จริง ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดในฐานะนักการเมืองจากการเลือกตั้งของประชาชน แม้ว่าทุกคดีจะเกิดขึ้นหลังจากการทำรัฐประหารรัฐบาลของผมเมื่อปี 2549 แต่วันนี้ผมขอมองไปข้างหน้าให้ทุกอย่างที่ผ่านมามีข้อยุติทั้งการต่อสู้คดีตามกฎหมาย และความขัดแย้งใดๆ อันเกิดขึ้นหรือเกี่ยวข้องกับตัวผม ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนตลอด และขอบคุณนักการเมือง สมาชิกพรรคเพื่อไทย และเพื่อนมิตรทั้งหลายที่เคียงข้างกัน ทั้งในยามสุขและยามยาก ผมตัดสินใจเลือกทางเดินนี้เพื่อส่งกำลังใจให้ทุกคนเดินไปข้างหน้าทำงานเพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชนด้วยอุดมการณ์และจิตวิญญาณที่เรามีร่วมกันมา จนกว่าจะถึงวันที่เราได้เดินร่วมทางกันอีกครั้ง จากวันนี้แม้ผมจะไร้อิสรภาพแต่ยังมีเสรีภาพทางความคิดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ผมจะรักษาความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ คุณผู้ชมก็เป็นข้อความนะคะ ก็ส่วนหนึ่งแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วโพสต์ยาวกว่านี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยบอกว่าขอขอบคุณครับจากทีมงาน
โพสต์โดยทีมงานนะครับจากนี้แม้ผมจะไร้อิสรภาพแต่ยังมีเสรีภาพทางความคิดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนหลังจากโพสต์ไม่นานครับลูกสาวครับนะนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็โพสต์แชร์ของคุณพ่อด้วยและอีกโพสต์หนึ่งที่มีการแชร์นะครับนั่นก็คือคุณณัฐวุฒิใสเกื้อครับก็แชร์โพสต์ของคุณทักษิณด้วยเช่นเดียวกันบอกว่าหัวใจนี้ 100% เสมอส่งกำลังใจให้ท่านครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ